โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม LAZIO Gaming ครับ กับ The Mimic episode ที่สามกันแล้วนะครับ อ่า ก็ถือว่าผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ เออ
ผมบอลครับ
ใช่ครับผม บอลครับผมเนี่ย แล้วเนี่ยครับ ข้อความที่เห็นด้านบนนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเค วันนี้เราก็
วันนี้เรามากันสองคนนะครับ
ใช่ก็จะมาสองคนนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ hardcore สุดๆไปเลยนะครับ ปะ พร้อมแล้วนะครับ
ไปครับไปแล้วนะครับ เออผมหลงทางครับ มาสองคนนะครับ
ใช่ก็จะมาสองคนนะครับ
เฮ้ย ใครครับเนี่ย
โอเค แถวนี้น่าจะเป็นคลองนะครับ
Welcome เว้ย
episode สาม ก็ถือว่าทุกคุณผู้ชมชอบนะครับ
เนี่ยตอนนี้เรายังเรายังตอนนี้เราเราต้องเรากำลังไปตามล่าชาละวันกุมพีจระเข้แสนดีในถ้ำดารา
เอ้ย พีพีทพีทยังพีทยังอัดอยู่ไหมพีทพีทอัดอยู่ไหม
นะ อาจจะอยู่อาจจะอาจจะ
ก็ต้องอัดดิ
เนี่ยกูโดนน้ำนานไม่ได้เลยกูเป็นนางเงือก
เฮ้ย นางเงือก
เฮ้ยไอ้วันไอ้วันเป็นนายเงือกเหรอ
โอ้เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย นี่มัน คฤหาสน์ของ
นี่
แบทแมน
อัศวินอมตะ
ซูเนโอแบทแมน
เฮ้ยนี่มันเซกิโร่นี่หว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ ปราสาทโอคามิ
ไม่ไม่ มันคือปราสาทของไอ ไอชิโนสุเกะ
ฮะ
อ่ะ
ชิโนสุเกะที่มันได้ไปขโมยลูกชิ้นของ
อ๋อปราสาทโอเด้งเหรอปราสาทโอ
เล็กอะ
ไอ
เด้งปราสาทโอเด้ง
ป่าของ
วันพีชวันพีช
ที่
วันพีชวันพีช
มันขโมยของป้าเปียวมาเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้ขาแข็งขาแข็ง
แขวง
ขาแขวง
ฮะ
อ่าทุกคน
ขาแขวง
รู้สึกว่าแถวนี้เอ้ย เดินไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยแข็งขา เฮ้ย ขาแข็ง
ขาแข็งขาแข็งหำแต่หำแข็ง
ทำไมวะ
สวัสดีครับ คุณรู้ไหมครับว่านี่คืออะไรครับ คุณไม่รู้หรอกใช่ไหมครับ ว่ามันคืออะไร คุณมองไม่ออกหรอกใช่ไหมครับ ผมใบ้ให้ก็ได้นะครับ นี่คือโฟมล้างหน้านะครับ
ว้าว อู้ อู้
นี่คือ
อู้ น้ำพุ
กูมันหล่นมันหล่นไปไหนวะ
เดี๋ยวล่ามเดี๋ยวล่ามแปลภาษาจะมาแปลภาษาให้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ
นะครับ อี พี ที่แล้วบอลก็ได้แปลภาษากรีกนะครับ
เอ่อ
เราก็จะมาดูบอลจะแปลยังไงครับ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแต่เป็นภาษากรีกไอ้
อะไร girl name hack was player เออไปละ
แถวนี้มันเหมือนเป็นปราสาท
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟดับ
จุ๊จุ๊
เหมือนปราสาทของไอ ไอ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  I love you
เฮ้ย เฮ้ย
คิมิโนโตเรโกนี่นะ
นี่คือโต๊ะเป็นตัวสีมาเจจะซามายีโต
เหี้ยคือเร็วต้นฉบับเลยแหละ
รอดชีวิต
นี่มาเนี่ย นี่
อีกหนึ่งบุรชี
นี่นี่ทางนี้มันมีทาง
เข้าเดินเข้าออก
เอาไงอะ
ในซอยทุกวัน
พีพีตากล้องตากล้องตากล้องต้องนำตากล้องต้องนำ
ว้าว
แฮร์รี่พอตเตอร์เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต
จัดแล้ว
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย
อะไร
ตัวอะไรวะ
อะไรอะ
เห็นคนแรกแล้วกูรีบถอยมาเลยไอ้เหี้ย
หน้ามันเหมือนกวาง เหมือนกวาง ที่โดนรถสิบล้อเหยียบอ่ะ
Search coach
อันนี้จะเป็นลิฟต์ใช่
แฮร์รี่
บ้าน
โอเค
ไหมฮะลิฟต์
เธอโดนล้อเหยียบ
รหัส
เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต
มันบอก มันบอกให้ไปหาโค้ดก่อนนะ
เจริญพร
เอ่อมันเป็นภาษา
โค้ดนายเปล่า
อ่า
ใช่
อืม วินต้นติ๊กต็อก
อืม
มันคือภาษาไหหลำอะไรไม่รู้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ผมบอก
เดี๋ยวเราก็ เอ้า
รู้ไหมครับทำไมผมถึงต้องกินข้าว
เฮ้ยทุกคนหาย หายไปเลย
มาแล้วมาแล้วมารับแล้ว
เย้
เพราะผมหิว
รู้ไหมครับทำไมผมถึงต้องกินข้าวผมหิวครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมเนี่ย
เอ้ยพี่ว่าต้องมาทางนี้ป่ะ
อ๋อผมรู้ที่มาแล้วอ๋อ ผมเก็ตละ ก็คือที่น้ำท่วมเนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะเปิดก๊อกเขาอาบน้ำเพลินไง
ต้องทางนี้พี่บอล
เขาลืมปิดน้ำ ก็เลยทำให้ น้ำมันท่วมมาอย่างเงี้ย เออ
เปิดก๊อก เพราะเขาเปิดก๊อกเลยพี่เพราะเขาเปิดก๊อก
ใช่
เสียงมันบิ้วเพลงบิ้วอ่ะ
จุ๊บอ่าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
สแนปเรียบร้อย
ใครผี ผีมา พาหมี
หัวใจหัวใจ
นี่
กูไม่โดนกูไม่โดนกูรอดกูรอด
เหี้ย เกือบโดนเกือบโดน เกือบโดน
เอาอีกแล้ว
กูวิ่งซะไกลเลย
ไปหารหัสมา
ใส่รหัสเดิมก่อนไหม
รหัสอีกแล้วเหรอ
ไป
แมทไอ้
รหัสเดิมไม่น่าได้อะ
ภาคสามนี่แม่ง
งั้น
สุดติ่งกระดิ่งจิ้งจก
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย อย่าตกใจ อย่าเอ๋ออย่าเหวอ อย่ามึน อย่าอึนในดงตีน
เอ่มผีที่นู่น
เราเราเราต้องเราต้องเอาเอาอันนี้ไม่ทำอะไรวะแทงผีอ่ะ
ต้องไปฟันผีเว้ย
หมาดิผี
<laughs>
ผีผี
บอกเลยว่า
ไปไปไปดิบอล
อยู่นู่นอยู่นู่น
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไปดิบอล เอาไปฟันผีดิ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
อยู่นู่นน่ะด้านหน้าไปทางด้านหน้าเมื่อกี้เห็นอยู่แว๊บ
รู้จักนะตีสหัสโลกธาตุ รวมกันเป็นหนึ่งจักรวาลสหัสโลกธาตุตีหัสโลกธาตุสัสสะโว
สี่กุมารหานกาแตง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 
ตีครับ
วิธีกินไอติมให้อร่อย
เฮ้ย ใครคำราม
มีมีคาตานะอันใหญ่
อากะโอนิ
แล้วทุกคนจะแย่งกันมุงทำไมเนี่ยโอ้
ให้ให้ตากล้องขึ้นให้ตากล้องขึ้น
เฮ้ย มีดหาย เฮ้ยมีดหาย
วางคณะไปแล้ว วางคณะไปแล้ว
มันเอาไปแล้วอ่ะมันไม่ให้เราอ่ะ
แล้วแล้วกูพิมพ์อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีดหาย เฮ้ย เอาเฮ้ยกูไม่มีมีดเอาเช็ด
มาผีมาผีมา
อยู่ด้านหลัง
ทุกคนครับอย่า panic ครับอย่า panic ผีมาแล้วอย่า panic
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 ลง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 หลบก่อนหลบก่อน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ลง
มีไม้จิ้มไม้จิ้มฟันดาบแล้วก็มีเออ เออไอเนี่ย
กูเป็นพระเจ้าแล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัตว์
ชาม
นี่แก แกเป็นใครกันแน่
กูไงพระเจ้า แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส
อย่ามา
พี่เต้ย
ทุกคน
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย
เอ้า
ตามมา
เออวับเออ
เฮ้ย
โอ้ย
พี่ตามมา โอ้
หน้านี้
เฮ้ย Are you ready
หน้า
มันเหมือนเป็นเมือบ
เป็นคุณนะ
หรืออะไรสักอย่าง
เหมืองแร่เว้ย เหมืองแร่ของเทพเจ้าทอกระดอก
เหมือน
หืม
หืม
กำลังหาเพื่อนของแกน่ะเราก็พยายามเอาตัวรอดซะสิ
เฮ้ยมันมืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใครนี่
เฮ้ย
เหมือนมีมือ
นี่มันเป็น obby พี่เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
obby เป็น obby
เฮ้ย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 
นี่
ป๊าบข้าคือ ข้าคือความเร็ว ข้าคือความเร็ว เด็กหนุ่ม
ยังไม่
ผมผ่าน
ผู้รอด
ถึง
มาแล้วอะ
ชีว
ยังไม่ถึงิ
ต
ผ่านมาแล้วอะ
จิคุยสติ๊กอะ
เด็กหนุ่มผู้รอดชีวิต
เฮ้ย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 เชี่ยเชี่ยพี่เอกพี่เอกพี่เอกเฮ้ยเฮ้ย พี่เอกไกลพัน เฮ้ยหลอนหลอนหลอน
ผมทะลุแมปผมทะลุแมป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน
เฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัวกลัวเฮียเฮียเฮีย
ทุกคนผมทะลุแมป
ทุกคนมาเร็วๆ
คนผมทะลุ
มาแล้วมาแล้วไหนพี่เอก
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
พี่เอกเมื่อกี้พี่เอกอยู่ในต้นไม้พี่เอกก็ว้าไปไหนไม่รู้อะตัวโคตรใหญ่เลย
พี่พี่เอกไหนวะมันมีหลายเอกอะ
ฮัลล็อกเกอร์
เอกฮาร์ล็อกเกอร์ไง
เอกชัยเหรอ
เอกน้ำจิ้มแจ่ว
เอกชัยอะตื้อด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 ื้อตื้อตื้อตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อตึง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 โกมาตึง
แรปเอกแรปเอกโจโจ
โจโจ
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมันสีแดงเหมือน
เออ
เอเขาเรียกว่า
มันมีความลับอยู่บนต้นไม้อ่ะ
โอเค
พีท นี่คือความลับของพี่เว้ย
Excuse it
หวน ไอ้นี่ทอดทอดทิ้งทุกสิ่งหวนคืนสู่สิบสองหางเว้ย
แต่ลิงมันมีหางเดียวนะพี่ แต่ลิงมันมีหางเดียวนะพี่
เอาก็มันมีหาง เฮ้ยนี่นี่เป็นไง
ว้าว ฉันจะเป็นแชมป์แห่งการปีนต้นไม้โอ
ลิ้งบาบูนไอ้เหี้ย
วู้โอ้ยตกน้ำโอ้ยเจ็บจังเลย
เนี่ยพี่พี่ได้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 เอ่อตุ๊กแกมาด้วยตัวหนึ่งเห็นไหมมีเห็นตุ๊กแกไหม
เอาว่า
ฮะ โอ้มันคือตุ๊กแก This is a ตุ๊กแก yeah
Yeah this is ตุ๊กแก
เออ
เอ๊ะแล้วมันเอาผีเสื้อไปไหนอ่ะ
เอาทุกคนปะ
บูชาเหรอ
กินไหมกินได้ไหม
กินดิ
คนเหี้ยกิน
อ๋อวาง
เลียเลยพีเตอร์เลีย
ผีเสื้อวะ
ยังไง
เฮ้ยใครหัวเราะ
ไม่รู้ปิดเสียงไม่รู้
อุ้ย
เลียจะ
กลัว
ไอ้เชี่ยแม่งตลกโคตรน่ากลัวแม่งหัวเราะโคตรน่ากลัวไอ้เชี่ย
ลิ้นด้านไปบอกทางบ้านไม่ให้โทร เฮ้ยมันวัดได้แล้ววัดได้แล้ว
อุ้ยไม่ใช่ประตู
ว้า
ว้าโอ้ย
มีตะเกียง
ใช่อะ
มันต้องมีการเสียสละ อืมสักคน จาก
You really did
ในหมู่พวกมึง
ไม่ใช่กูอ่ะคนแรกกูบอกเลยว่าไม่ใช่กู
ไม่มึงกำลังโกหกกูอยู่โอเค
มึงจะไม่มีวันมึงจะไม่มีวันได้ชีวิตกูไป
ซอยเน่
แต่มันได้มึงไปแล้วนะเว้ย
เพราะกูคือพระเจ้าเว้ย
แต่มันได้มึงไปแล้วนะเว้ยตอนนั้นอะ
ไม่เว้ย
ได้กุญแจครับ
ร้อนว่ะไอ้เหี้ยทำไมห้องนี้ไม่ติดแอร์วะ
จริง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน
แตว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 
สบง
น้องคิด
ตึ๊ด
กองกอยคนนั้นอะ
ตึ๊ดตึ๊ด
มัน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 เรียก
น้องกองกอย
ตึ๊ดตึ๊ด
ว่าอะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ
ตึ๊
จะเข้
ดตึ๊ด
จีนนะ
ต้าไฟฟ้า
ตึ๊ดตึ๊ด
อะไร
แตวแตวแตวกระโนโปกิงปัก
ตึ๊ด แตวแตวแต
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระนกกระจับกระปรังจำจึงประจึงกระจึงตึงประตึงรังตึงนี่ก็
วแตว
<chuckles>
เด็กกันหัวมันเลยเฮ้ย
เฮ้ยอู้
เฮ้ย
อู้
โอ้
เฮ้ยทุกคน
อะไร
เฮ้ยน้ำโอ้อยู่ไหน
ทุกคน ทุกคน อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันพีท
อยู่ไหนอ่ะ
ในห้อง
ผมอยู่ห้องเชือดอ่ะ
ส่งของมีค่าไปหมด <chuckles>
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าเมียแกเป็นของถ้าเมียแกเป็นของมีค่าก็เอาไว้ฉันซะ <chuckles>
ท่านเอาดาบมาจากไหนกัน
เนี่ยพีทนี่นี่คือนี่คือห้องน้ำที่คนญี่ปุ่นเขาใช้กันเหรอวะ
เฮ้ย
ไอ้คนจีนเนี่ย เนี่ย
ญี่ปุ่นพี่ มันคือญี่ปุ่น
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
พี่ไปดิ
โนคนจีน
เร็วกว่านี้
not จีน
สตาร์บัคทีมเร็วกว่า
เฮ้ยเฮีย
เอ้ย
นี้
มันคือญี่ปุ่น
พี่
อะไรครับเนี่ย
พี่พี่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่พี่ใจเย็น
อิราเจบาเซโดโซ
<chuckles>
เนี่ยมันเหมือนห้องเชือดดูดิ
โอ้ก๊อกน้ำขึ้นสนิมเลยไอ้เหี้ย
อันนี้คือที่เขาไว้ขี้ในยุคโบราณนะนะ
เฮ้ยพีท พี่ออกมานี่ดิ พี่ออกมานี่ดิ พี่ออกมานี่ดินี่เรานี่เราอยู่ในบ้านที่ไหนวะเนี่ยทำไมรอบบ้านมันเป็นทะเลอย่างเงี้ย นี่เราอาจจะอยู่ในเมือง nowhere กับสามี
พี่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 มานี่ได้ผีเสื้อ
ฮะ
เนี่ยพีทดูดิ
ได้ผีเสื้อนี่เนี่ยตรงเท้าผม
เนี่ยเราเราอยู่ที่นี่รู้ไหมพีทเราอยู่ที่ไหน
ที่ไหน
เราขั้นรายการท่านเข้าสู่เครดิตเจ้าหวาน <chuckles> เขาคิดกะ เจ้าหวานได้ที่ถูกทอดทิ้งอยู่ในเมือง nowhere
ตึงหัวเลี้ยวมาพบเข้า
<chuckles>
เฮ้ยมึงจะนอนทำไมวะ
เนี่ยพีทเนี่ยพีทหลังจากเธอหลังจากเธอบอกว่าเธอ เธอรักเราครบหนึ่งพันครั้งแต่ทั้งหมดนั้นมันมันตอแหลเว้ยนี่เธอเลยปลดล็อก skin ดอกทองเว้ย
<laughs>
<chuckles>
ไม่นะ
ว่าแต่เราต้องทำอะไรวะ
กูพยายาม
เออไม่ทราบ
กูพยายามมา
ดอกไม้นี่อะไรเนี่ย
อืมดอกทอง
จนถึงเวลา และสิ่งที่กูต้องการโชคชะตา กูว่ามันไม่เกี่ยวที่กูได้มา มันเป็นเพราะกูคนเดียวเออว่าติดลิขสิทธิ์แน่เลยว่ะ
รูท รูท
เฮ้ย
มันก็ต้องรูทอันนี้
อาจจะเป็นไม่ได้นะ
ตืด ตืดตืด ตืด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 
อ๋อหน้ามืด <chuckles>
ตืด
เมื่อกี้ผีมันบอกว่าน่ารักจังเลยขอจับหน้าหน่อยนั่นแหละแล้วมันก็มาบีบแก้มพี่ทีหนึ่ง
แข็งเฮ้ย
เติ้ลเติ้ลดูข้างบนดิเติ้ลเติ้ลดูข้างบนดิ
สีสี
เฮ้ยหลงทางเฮ้ย
เฮ้ย
หลงทางครับ
เฮ้ย เฮ้ยเขาวงกตเอา
มัน
เอา
อ๋อ อ๋อ อ๋อสี่ตัวผี รวม chapter หนึ่งได้ไหม
อ๋อรวม chapter หนึ่งกับสองด้วยนะ
แขนขาว
ทุกคนอยู่ไหนตอนเนี้ยหลง
ไม่รู้อ่ะใช่หรือเปล่า
หลง
อาจจะก็ได้รวมกันก็ได้สี่ตัวพอดี
อ้าวชิบหายแล้วพีท
แต่แต่สีแดง
เข้าไปไหนกันวะ
นี่นี่ด้ายแดง Home Sweet เอ้ยนี่มันด้ายดำ
ไม่รู้ไม่ทราบ
แล้วเขาไปทางไหนกันเนี่ย
อุ้ยเชี่ยพี่รอก่อนเอิ่มทางที่มันดำๆเมื่อกี้ที่พี่เดินมาไง
ใช่
ไอศครีมเนสเล่
ตื้อดื้อดื้อ
อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
ตื้อดื้อดื้อ
ไม่รู้เติ้ลแต่เราอาจจะต้องไปทางด้ายดำนะ ปะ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 
แล้วทุกคน พีทเขาคุยอะไรกันวะทำไมเราไม่รู้เรื่องกับเขาเลยวะ
ใช่
นั่นดิ
ด้ายดำ Home Sweet Home
มา ห้องเมื่อกี้ ตากล้องหาย
นี่เหรอ
หาสิ่งโอเคเติ้ลพี่ว่าตรงเนี้ยผีไล่
อ้าเข้าไม่ได้ถ้าเราหลงอยู่ไหนอะเนี่ย
ใจวิ่งและรอ
ได้แล้วเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว
เอ้าเข้าไงอ่ะ
โอเคครับดี
ก็ก็ยืนค้างๆอยู่ตรงนั้น
ก็เดินเอาหน้าไถอ่ะเออเดินเอาหน้าไถสักพักหนึ่ง
อ๋อ
พีทพีทเข้ามาแล้วดูพีท พีทได้เกาะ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 
อันเนี้ยไอแขนขาวน่าจะหนึ่งสองแล้วก็
เฮ้ย
ที่เราเจอนี่น่าจะแขนดำแล้วก็แขนแดง
สาม อันนี้สี่มั้ง
ข้าคือพระเจ้า
แขนแขนแดงด้วยเหรอ
อ่าเนี่ยนี่เห็นไหมแขนแดง
เฮ้ยอะไรบน ด้านบนวะ
ก็มือไงก็มือไง
โอ้ ชิ
มาพีทเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอาจจะต้องแบ่งกันเป็นตีตีหนึ่งสองคน
ปะ รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย
ตากล้องนะ ตากล้องไว้นู่น
รวมกันเราวอดวาย
อยู่รวมกันแล้ววอดวายแยกกันตายดีกว่า
ได้ดี <laughs> สรุปไปยังไงก็ตายนะคุณผู้ชม
แตกสี่เลยนะ
เฮ้ยผีมา
ผีผีผมแตก ผมแตกผมแตก
ไม่รู้กูเดินมากับบอล
โอเคพี่
เลยกูน
เฮ้ย ไอ้ไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไป
ได้กระโหลกมาพีท
ไอ้ไป
เดี๋ยวพี่จะไล่อาคม
โอมศิลปะจุกุหมูกระทะพอดี
แต่พีทเราพี่ ไล่ไล่อาคมพีทก็ต้องเอาไอ้เพลงอินไอ้เพลงเขมรนั้นใส่มาไงพีท
ได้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 
จึงกะจึงกะจึงกะจึง
ใช่อย่างเมื่อกี้โดน
พี่เต้ยโปไอ้เหี้ยอยู่ดีๆแม่งวับหายต่อหน้าต่อตากูเลยอะ เฮ้ยอีกนานมันก็จบอะ
ได้หัวกะโหลก
วางอะไรอ่ะ
ตีหนึ่งแล้วเนี่ยง่วงนอน
เอ้ยเอ้ยมันมี สาหร่ายฟองละ
เฮ้ย
ฟองอาราอุ่นฟองละอุ่น
ใครหัวเราะ
พูดไม่ถูกอ่ะ
สาหร่ายฟองอา
เฮ้ยเฮีย
อ๋อมันต้อง
ราอุ่นเฮ้ย
ยังหลอน
มันต้องเอาหัวกะโหลกมาไว้บนนี้เปล่า
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
ก็นี่ไงหัวกะโหลกเลย
ไม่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 อาจอาจจะได้แค่สักแขนหนึ่งไหมอ่ะลองดูอันนี้ไงได้แล้ว
งั้นเราก็
นี่ไงได้แล้วหนึ่งมืออ๋อจะเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของแต่ละตัวไง
อืมอืมอืม
หรือไม่ก็คืออาจจะเป็นกะโหลกอาจจะ
อ๋อ
ไอ
เป็นกะโหลกหมดทุกอันเลยโอเคปะ
ไอตัวนี้เป็นกะโหลก
อ๋อ
อ๋อโอเค get ละ
พญานาค
get ละก็คืออย่างอื่นก็จะสีแบบอื่นอย่างเช่นก็เหมือนปีโป้นั่นแหละ
นี่อ่ะพี่ ตก
เฮ้ยใคร
ผีตก
อะไรวะ
ผีผีจ้ำอ่ะด้านซ้ายด้านซ้ายลองลองเดินด้านซ้ายดิผีตบอ่ะ
เอาพี่เต้ยโง่ย
กูแตก
ใช่
มันมีหลายทางให้แยกมากเลยอะพี่ไปขวาดีกว่าพี่
ตบแล้วค่ะ เดินเดินไปเถอะ
ไปขวาดีกว่า
ตอนนี้ผีผมแตกผม
แง
ได้ได้ได้หลังด้านหลังบอลด้านหลังเลยมาเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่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 วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
่
หมอ หมอ แม่
ชอบตัวนี้น่ากลัวจริง
หมอ
แม่
แม่มาไหมแม่มาไหม
แม่
บอลบอลแม่แม่มาแม่มา
My mother
เดินไปครับ
อ๋อ
มันฟังเสียงยัง
รอด
เดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไงวะ
เฮ้ยยังไงอยู่นี่เย้โอ้ ว้าว
ทุกคนคิดยังไงผมจะตั้งชื่อ YouTube ใหม่ครับผมจะทำ YouTube ครับ
อืมน่าสิ
คนดูช่วยผมคิดหน่อยนะครับ
ก็ใครที่คิดชื่อช่องให้บอลนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
นภัสทีวี
ถ้าถ้าใครคิดถูกใจเดี๋ยวผมทักไปหลังไมค์ครับ
<laughs>
ทักไป ให้ตังค์
ผมผม <coughs> ไม่ไม่ให้ตังค์อะถามว่าโอ้ขอบคุณทักไปขอบคุณเลย
อืม
ได้กระโหลกดำแล้ว
เย้ดีใจจังเลย
เราเราไม่ทำอะไรเลย
โอ้พี่เต้ยแม่ง solo player นี่มันคิริโต้ย
เนี่ย
ก็กลับสิครับ
บอกแล้วคิริโต้ยคิริโต้ย
ได้แล้วนี่
solo player นะครับ
ไม่ไม่กลับอ่ะ
เหมือนเอากูมาวิ่งเล่นเฉยๆเลยไอ้เหี้ย
LAZIO ก็เป็นแค่ตากล้องเดินไปเดินมา
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอแค่เมื่อกี้แหละแค่เมื่อกี้อย่างเดียวอะ
นี่ไงคิริโต้ยคิริโต้ยเท่ากับตัวแบก
เมื่อกี้มันผีอะ
แค่นั้น
ไหนอะไหนพีเตอร์อยู่ไหนอะ
นี่มาแล้ว
เย้
นี่แหละครับสาสาเหตุที่ผมจะไปเล่นเกมผีที่มัน solo player เนาะ
ไม่เกี่ยวอะไม่เกี่ยว
จริง
หลบละถอยไกลๆแล้วหนึ่ง
ฉันคือ
ไม่อยู่ใกล้แบบ
ซาตาน
อ๋อ
หลอนใช้ได้
เป็น
เฮ้ย ต้นกำลังแพ้ทิ้ง
ว้าว
หาย
ปวดแขนแล้วอ่ะ
เฮ้ยพีท
อี พี สามไม่ทำให้ผิดหวังว่ะ
เป็นผู้หญิง
โอ้
กอดปอก
ไอ้รูปนี้นั่น
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมือตาแบบ
จะต้องมีอะไรแบบ Easter egg ผีเฮีย
รูป ไอ้เหี้ยรูปรูปแม่งขยับไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยเมื่อกี้แม่งกูกูเกือบ
ฮาลี
โอ้
ร้องไห้อ่ะ
โอ้ย
<laughs> มันร้องไห้
เกือบร้องไห้
ฮาลี ฮาลี
ทำไมเทียนมันเบิ่มเลยวะนั่นน่ะ นี่เทียนหรือกับ
ไม่แน่พี่ข้ามมิติเวลา
หรือแก้วเยติไว้เฮีย
เรากำลังเข้า
เฮ้ย
Space Force
โอ้ยผีแม่งแม่ง
ร้องไห้
อุ้ย
แม่เย็ด
แม่งกูจะร้องไห้เลยไอ้เหี้ย
งุนง
<laughs> ไอ้เหี้ยเราวิ่งกลับ
ใครก็ได้นำหน่อย
เราวิ่งกลับเลยเดี๋ยวเต้น
ใช่
แม่งถ้าวิ่งถ้าวิ่งไปเยอะๆไอ้เหี้ยแม่งเจอเจอหน้ากากแดงๆเหี้ยผีเมื่อกี้ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
<laughs>
หลอนจริง
มันเจอพร้อมกันน่ะ
เออเออ
อ้าวมาแล้วถ้ำมรกต
นี่นะครับเรา
โอ้ดูอะไรสูงๆนั่นสิครับ
เฮ้ยเขากดละ
ขวาร้ายซ้ายดีเว้ยงั้นเราไปขวา
สุดท้ายแล้วนะน่าจะมีสี่อัน
เฮ้ยเปิดเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วกูไปคนแรกเว้ย
เปิดแล้ว
เป็นไง กูแม่งพระเจ้าสัสๆอ่ะไอ้เหี้ย
ขี้เกียจชิบหาย
ดอกทองตาแดงเลยเฮีย
อีกนคุก
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลอน
กูจะไม่ตาย
หนอนวิ่งป่ะ
ทุกคนรีบมา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูกลัว
เว้ย วิ่งเต็มเต็มหมดเต็มหมด
ทุกคนค่อยๆค่อยๆทุกคนค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
ไม่เห็นเลยเลย
จอมันแดงอ่ะ
เฮ้ยมามาตรงมาตรงไอ้ที่แดงๆเว้ยมันเป็นประตูทุกคนไอ้เหี้ยเร็วๆกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูกูกลัว
เอ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปทุกคนค่อยๆไปเดี๋ยวหนอนหนอนฆ่า
กูกลัว
อ๋อ
หนึ่ง
ดีวีตาวีตา
ตามครับมาเร็ว
เออเด้อเด้อเด้อ
ตกใจ
เออ
พี่พี่ดูหน้ากากอันนี้ดิไอ้เหี้ย ตาโบอะ
เฮ้ยเสียง เสียงโคเรนไอ้นั่นอ่ะ
วีตาวี
เออผี
ตา เด้อเด้อเด้อ จีจีจีมาจีมา
พี่เอก
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
เฮ้ยจบแล้วเหรอวะ
อุ้ย ก็ดี
จบแล้วก็ดีนะ
เฮ้ยแต่
เฮ้ยทางตันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
หัวใจ
เออ
ว้าป่ะ เกต
จบแล้วเหรอ
เกตเกต
ว่าเกต เดี๋ยวพี่มาแป๊บ
เอิ่มใจ
เออมาคนแรกอ่ะ
เห็นวาบวะ
เฮ้ยเห็นเหมือนจิ้งจกอ่ะใช่จิ้งจกมาตรงนี้
โอเคโอเค อันนี้ตัวปืนจริงเลย เฮ้ยที่ที่เขาเจอแล้วครับคนนี้
ว้าว นี่มันต้นไม้ต้นซากุระ
เฮ้ย บ้าน
ก็อดซิลล่า
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าน บ้าน
เหมือนได้บ้านหลังคาแตกเลยเฮีย
รีวิวบ้านได้ไปนะครับนี่บ้านได้ไป
เหมือนบ้านหลังคาแตกในไอ้เชี่ย Free Fire เลยสัส หรือคิดไปเองวะ
ไม่นี่มันบ้านไมเคิลเว้ยนี่มันบ้านไมเคิลใน
เฮ้ย
จีที
เอาจบแล้ว
เอ
ใช่หรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้สึกว่าไม่มีใครจะอยู่บ้านนะโอเคจบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอ
chapter สาม
ทำไมมันสั้นจังเลย
ทำไมมันสั้นจังอะสงสัยเขาสมองตันหรือเปล่า
ไหนอะมันต้องมีโลโก้ขึ้นสิ
มันก็ไง
ขึ้นเอ้ยเอ้ยมันเปิดเกตเว้ย
End of chapter
เช็ดเป็ด
chapter chapter
งั้นดูดูจากรูปสุดท้ายเนี่ยวิเคราะห์นะถ้าที่พี่วิเคราะห์นะพี่ว่าไอ้หนอนตัวนี้เป็นเบื้องหลังของผีตัวหรือเปล่า
น่าจะ
อ่ะแล้วต้องทำไงต่อแล้วต้อง
เออใช่
End of
ทำไงต่อ
ใช่เลยใช่เลย
chapter อู้จบแล้ว
ออก
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมอ่า The Mimic ตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สาม เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็ คอยอ่ากดไลค์แล้วก็อ่าคอยติดตามเนี่ยครับผมกระแสนี่ดีมากเลยนะวิวนี่ทะลุร้อยอ่ะคือแบบ น้ำตาจะไหลขอบคุณมากนะครับก็ อี พี สาม ก็จบไปเรียบร้อยนะครับอาจจะยังงงๆเพราะว่าอาจจะอาจจะเป็นน้ำอ่าเขาเรียกไงอาจจะเป็นตัวอย่างเล็กๆของ episode สี่ก็ได้เออเพราะว่า มันมีมันมันจบแบบค้างคาใจเว้ย
แบบ
มันจบแบบเอ้าจบแล้วเหรออารมณ์แบบเนี้ยก็แบบอาจจะมีต่อก็ได้นะ ก็แบบ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม เจอกันกับคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อะไรต่างๆนานาก็คอยรับชมเนี่ยผมโอเคครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
I won't lose my I'm losing my mind, everything will be fine. Know that I'll be alright, that I'll be alright. I'm losing my mind, everything will be fine. Know that I'll be alright, that I'll be alright. I'm losing my mind, every